สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คุณแม่ทนไม่ไหวโผล่เม้นเวียร์ ขอฝากเนื้อฝากตัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ฝากเนื้อฝากตัวสมาชิกใหม่ เรียกว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหน้าเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้จูงมือแฟนสาวนอกวงการวิกกี้เข้าสู่ประตูวิวาห์ ในเวลาต่อมาวิกกี้และเวียร์ประกาศต้อนรับสมาชิกใหม่ ลูกสุนัขน้องเมตตา โดยงานนี้วิกกี้โพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมน้องเมตตานิลแห่งสยาม ผมอายุ 2 เดือน พี่ๆ บอกว่าตอนกลางคืนปิดไฟจะไม่เห็นผม แอบนะ น้องน่ารักมากค่ะ และเวียร์ ศุกลวัฒน์บอกว่าฝากเนื้อฝากตัวสมาชิกใหม่ น้องเมตตา ระบุข้อความ ผมชื่อเมตตาครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ งานนี้คุณแม่โผล่คอมเมนต์ทันที เดี๋ยวก็มีน้องใหม่มาอีก น้องกรุณา ท่ามกลางชาวเน็ตมาชมความน่ารักอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ